น้องแอลลี่ ลูกสาวคนเก่ง อ่ำ อัมรินทร์ ขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงที่ใบหน้าสวยที่สุดในโลก วินาทีนี้ความแรงเนี่ยก็คือฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆ ลูกสาวแห่งชาติอย่างคุณแอลลี่ หรือว่าคุณแอลลี่ อชิรญา นิติพล ศิลปินนักร้องชื่อดัง นอกจากความสามารถร้องเต้นแล้วเนี่ย ล่าสุดก็ยังฮอตอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อคุณแอลลี่ได้ถูกเสนอชื่อเป็น1ใน100คนผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลก จากเว็บไซต์ TC Candler ในวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยเว็บไซต์นี้ก็ได้โพสต์แสดงความยินดีผู้ถูกคัดเลือกให้เป็น1ใน 100 คน ผู้หญิงที่ใบหน้าสวยที่สุดในโลก ก็คือเป็นเว็บไซต์ในการจัดอันดับสาวสวยและก็หนุ่มหล่อที่สุดในโลกค่ะ จัดทำโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งประกอบไปด้วยนักวิจารณ์อิสระ ที่คัดเลือกใบหน้าของสาวๆ คนดังทั่วโลกรวม 5,000 คน ให้เหลือเพียง 100 อันดับเท่านั้นเอง โดยจะมีการโหวตผ่านสื่อโซเชียลในเดือนสุดท้ายของทุกปี ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 1990 เป็นระยะเวลาทั้งหมด 33 ปีแล้ว โดยสำหรับน้องแอลลี่นั้นมีชื่อว่าอาชิรยานิติพล เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม พศ 2547 เป็นบุตรสาวคนเดียวของคุณอ่ำ อัมรินทร์ นักร้องและก็นักแสดงชื่อดัง และนอกจากนี้คุณแอลลี่ยังจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจาก ICS หรือว่า International Community School เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วก็มากความสามารถมากๆเลย